สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ แอดมินนะคะ จะพาไปชิมร้าน อาหารแซ่บๆอีกร้านหนึ่งนะคะ มีเพื่อนมาคอมเมนต์นะคะว่าคราวที่แล้วค่ะ ร้านแซ่บๆริมหนอง อร่อยค่ะ ไปชิมมาแล้วนะคะ แต่ว่า อยากจะให้แนะนำ เมนูอย่างอื่นอีกนะคะ คราวนี้แอดมินก็เลยต้องกลับไปที่ร้านแซ่บๆริมหนองจังหวัดนครสวรรค์อีกนะคะ คราวนี้ก็เลยสั่งเมนูแรกมาค่ะ เมนูแรกก็คือ ต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะ อันนี้นะคะ คืออยู่ดีๆวันนั้นน่ะ แอดมินน่ะอยากชิมต้มยำกุ้งน้ำใสมากเลยค่ะ ก็เลยถามเพื่อนว่า พอจะเฮ็ดให้ได้ไหมคะ เขาบอกว่าทำได้ค่ะ แอดมินก็เลยสั่งต้มยำกุ้งน้ำใส แต่ว่าสักพักหนึ่งนะคะ เจ้าของร้านก็มาถามว่า แต่มันไม่มีกุ้งตัวใหญ่นะครับ จะโอเคไหม ก็บอกว่า อ๋อ ไม่มีกุ้งตัวใหญ่ก็ไม่เป็นไร ขอให้มันเป็นกุ้งก็ได้ค่ะ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยบอกว่า ถ้างั้นถ้าเป็นกุ้ง ไม่ต้องตัวใหญ่ก็ได้ค่ะ กุ้งตัวเล็กก็ได้ค่ะ ก็เลยสั่งมานะคะ เพื่อนก็เลยทำมาให้ค่ะ เป็นกุ้งตัวไม่เล็กนะคะ เป็นกุ้งตัวกลางๆ เหมือนที่เขาใช้ทำยำรวมมิตรหรืออะไรเนี่ยค่ะ เมนูนะคะ ต้มยำกุ้งน้ำใสเนี่ย 120 บาทค่ะ ถามว่ารสชาติเป็นไงคะ คือวันนั้นแอดมินสั่งเนี่ย แอดมินสั่งเป็นน้ำใสนะคะ ซึ่ง เพื่อนก็ทำอร่อยดีมากค่ะ นะคะ คราวนี้ แอดมินก็เลย ในเมื่ออร่อยแล้ว ก็เลยสั่งเมนูอีกอย่างหนึ่งก็เป็นน้ำตกหมูย่างค่ะ คือแอดมินน่ะเป็นคนชอบทาน น้ำตกหมูนะคะ แต่ร้านนี้เขาบอกว่า เมนูน้ำตกหมูย่างของเขาเนี่ย ราคาย่อมเยานะคะ 70 บาท แล้วก็ น้ำตกหมูย่างของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครเป็นสูตรเฉพาะคือหมูย่างเขาเนี่ย เขาย่างหมูจริงๆค่ะ แต่บางที่ที่เราไปทานนะคะ ถ้าสั่งน้ำตกอ่ะ บางทีอ่ะเขาก็ไม่ได้ย่างหมูนะคะ เขาก็อาจจะเอาหมูมาลวกแล้วก็ทำเป็นน้ำตกให้เรานะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ราคาถ่านน่ะถุงหนึ่งมันแพงค่ะ เพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่ได้ย่างกันนะคะ เขาก็เลยแบบว่าเอามารวนๆแล้วก็ปรุงเป็นน้ำตกนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็มารวนในหม้อแล้วก็ทำเป็นน้ำตกค่ะ แต่ร้านนี้เขารับประกันเลยค่ะว่า น้ำตกหมูย่างร้านเขาเนี่ยเขาเอาหมูมาหมักให้มีรสชาตินิดหน่อยแล้วเขาก็ไปย่างจริงๆนะคะ คือหอมข้าวคั่ว แล้วก็พริกเนี่ยเขาก็คั่วเองวันต่อวันนะคะ เป็นเมนูที่แซ่บมากเลยนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆน่ะ ลองสั่งเมนูนี้มาชิมนะคะ คือเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ย เขาก็บอกว่าน้ำมันเนี่ยยังแซ่บเลยค่ะ ขนาดเอาข้าวเหนียวลงไปจ้ำนะคะ มากินเนี่ยก็ยังอร่อยเลยค่ะ ก็สรุปว่าเมนูเนี้ยผ่านค่ะ แอดมินก็เห็นด้วยว่าผ่านค่ะ แล้วก็ เพื่อนน่ะก็ให้ เนื้อหมูที่ค่อนข้างเยอะค่ะ คือหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็ ไม่บางหรือหนาจนเกินไปนะคะ เอาเป็นว่า เพื่อนทำน้ำตก หมูย่างจานนี้นะคะ นัวดีมากค่ะ แซ่บค่ะ คลุกเคล้ากับเครื่องปรุงนี่ก็คือโอเคเลยนะคะ คราวนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูต่อไปนะคะ เมนูต่อไปเนี่ยเป็นตำทะเลเดือดค่ะ เมนูนี้นะคะ219 บาทค่ะ อยากจะบอกนะคะว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าตำทะเลเดือดเนี่ย มันเดือดสมชื่อจริงๆค่ะ แต่ก่อนที่เพื่อนจะทำให้กินนะคะ เพื่อนก็จะ ปรุงรสมาก่อน เหมือนเดิมค่ะ เหมือนคราวที่แล้วที่แอดมินได้ไป คราวที่แล้วที่ไปชิมอะค่ะ เขาก็จะให้ชิมก่อนว่าจะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวไหม หรือเอารสชาติอะไรเพิ่ม เพื่อนก็จะทำตามที่เราต้องการนะคะ ในยำทะเลเดือดเนี่ย ตำทะเลเดือดเนี่ยนะคะ219 บาทเนี่ยถามว่าที่ว่าคุ้มมีอะไรมั้งคะ เพราะว่า1ปูเพิ่นก็เป็นปูสดนะคะ มีหอยนางรมด้วยค่ะ มีกุ้ง มีปลาหมึกนะคะ แล้วก็มีหอยแครงนะคะ หอยแครงนี่ก็ตัวโตๆนะคะ แล้วที่สำคัญที่มันแซ่บมาก เพราะว่า มันเป็นสูตรน้ำปลาร้าของเพื่อนเองค่ะ คือเพื่อนน่ะเป็นคนอีสาน แล้วก็มาเปิดร้าน แซ่บๆริมหนองที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะ เพื่อนก็มีความชำนาญในการ ทำน้ำปลาร้าเองนะคะ แล้วเพื่อนก็ทำน้ำปลาร้าขายด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เนี้ยถ้ามานะคะเป็น signature ของร้านนะคะ เมนูตำทะเลเดือดนะคะ เดือดจริงๆค่ะ เพราะว่า มันแซ่บ ตามชื่อที่ตั้งให้นะคะ แล้วก็ รวมๆแล้วเนี่ย219 บาทก็คือไม่แพงนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ยชอบอะไรที่มันแซ่บๆจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดจัดจ้านเนี่ย จานนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ คราวนี้ เราก็ทานตำทะเลเดือดไปเนี่ย เราก็รู้สึกว่าตอนแรกอ่ะ เพื่อนบอกว่า จะสั่งอย่างอื่นมาอีกนะคะ แต่พอดีเจ้าของร้านว่า ลองสั่งตำถาดทานไหมครับ เพราะว่าตำถาดที่เนี่ย มีปริมาณเยอะนะคะ ราคาตำถาดเนี่ย ก็ไม่แพงด้วยค่ะ แล้วก็ ในตำถาดเนี่ยนะคะ วัตถุดิบเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งกุ้ง มีทั้งปู มีปลาหมึก มีหอยแครง มีหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีไข่ต้ม ขนมจีน หน่อไม้ มีผักกระเฉดถั่วงอก แล้วก็เส้นมะกอ แล้วก็ผักกาดดองนะคะ แล้วก็มีแคบหมูอีกอย่างค่ะ คือตำถาดเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามากัน4คนเนี่ย ก็แทบจะทานไม่หมดค่ะ เพราะว่าเพื่อนน่ะ ให้เยอะมากค่ะ เพราะว่าเราอะสั่งเมนูหลายอย่างแล้ว แล้วเพื่อนก็คงจำได้ เพราะคราวที่แล้วก็มาอัดคลิปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับเพื่อนค่ะ คราวนี้เพื่อนก็เลยแบบจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะคะ แล้วก็หมูยอนะคะ ที่อยู่ใน ตำถาดเนี่ย ก็เป็นหมูยอที่แบบอร่อย แล้วก็มีแหนมด้วยนะคะ แหนมก็อร่อยมากเลยค่ะ ขอบอกนะคะว่าถ้าเพื่อนๆมากันหลายคนเนี่ย อยากกินตำให้แบบแย่งกันกินแล้วมันอร่อยเนี่ย ก็ต้องเป็นตำถาดนี้เลยนะคะ เพราะว่าคุ้มราคาคุ้มจริงๆค่ะ เพื่อนๆกินไปแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะอ้วน เพราะว่าในตำถาดเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็จะเป็น เส้นเนี่ย ขนมจีน ซึ่งปริมาณไม่ยากนะคะ เพื่อนลองคิดดูสิคะว่าใส่ทั้งกุ้ง ทั้งปู ทั้งปลาหมึก ทั้งหอยแครง หอยนางรม ไข่ต้ม ขนมจีน หน่อไม้ ผักกระเฉด ถั่วงอก เส้นมะละกอ แล้วก็ผักกาดดองเนี่ย มันคุ้มค่าขนาดไหนคะ แถมยังมีไข่ต้มให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองคิดเอาเองว่า โอ้โห สั่งมาถาดเดียวเนี่ย เหมือนได้กินตั้งหลายอย่างนะคะ แย่งๆกินเนี่ย แล้วมันอร่อย ถ้าสมมุติว่าเราสั่งส้มตำมาเนี่ย เราทานคนเดียวมันก็ไม่แซ่บใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นตำถาดมาปุ๊บเนี่ย มันก็แย่งกันทาน มันก็อร่อยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อยากให้เพื่อนๆนะคะ พิจารณาดูเลยค่ะ ถ้ามากัน4คนเนี่ย ถ้าเธออยากจะกินตำนั้นตำนี้นะคะ ไม่ต้องเถียงกันค่ะ สั่งตำถาดมา รับรองทุกอย่าง จบในถาดเดียวค่ะ เพราะว่าอร่อยจริงๆค่ะ เห็นเครื่องปรุงอย่างนี้นะคะ หน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆจะบอกอุ๊ยตาย มันไม่จี๊ดจ๊าด ลองมาชิมค่ะ มันจี๊ดจ๊าดกว่าในภาพค่ะ เพราะอันนี้คือยังไม่ได้คลุกเคล้านะคะ ก็คือเขาจะแต่งตามเมนูให้เห็นว่า ในถาดเนี้ย มันมีวัตถุดิบอะไรบ้าง มันคุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สั่งได้เลยค่ะ ตำถาดจานนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ คราวนี้พอทานไปสักครู่นะคะ เพื่อนๆบอกว่า อุ๊ยตาย อยู่ดีๆก็อยากจะกินไส้ขึ้นมานะคะ คราวนี้ก็เลยถาม ก็เลยดูในเมนูของร้านค่ะ พอดีว่าก็เป็นลาภปากของเพื่อนค่ะ เพราะว่าดันมีไส้อ่อนย่างอีสานนะคะ ไส้อ่อนย่างอีสานเนี่ยเขามีน้ำจิ้ม2แบบมาให้จิ้มนะคะ ราคาก็ย่อมเยาค่ะ 70 บาท ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เพื่อนๆก็สามารถสั่งได้ เพราะว่าไส้อ่อนเขาเนี่ย คือมันไม่เหนียวนะคะ เขาคงมีสูตรในการทำ แล้วไส้อ่อนเนี่ยก็มีรสชาติเฉพาะตัวนะคะ สิ่งแรกที่แอดมินชอบคือ 1 มันไม่มีกลิ่นคาวของไส้ คือเพิ่นน่าจะเฮ็ดดีล้างดีค่ะ ก็คือไส้นะคะ อยากจะบอกนะคะว่าถ้าสมมุติมันไม่สะอาดจริงอย่างเงี้ย พอเราทำเมนูอะไรเนี่ย มันจะได้กลิ่นของไส้มาทันทีนะคะ แล้วมันก็จะทำให้รู้สึกว่า อุ๊ย ไม่อยากจะรับประทานเลยนะคะ ขอบอกนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินเครื่องในสัตว์นะคะ ลองเปิดใจชิมเมนูนี้ดูนะคะ รับรองว่าอาจจะเปลี่ยนใจมากินเครื่องในสัตว์พวกไส้อะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเคยได้ยินเพื่อนที่เป็นคนอีสานเหมือนกันนะคะ บอกว่าเนี่ยอีสานทุกภาคเนี่ย เขาจะชอบเอาไส้เนี่ยมาหมักนะคะ พอหมักเสร็จแล้วเขาก็จะมาย่างนะคะ แต่ว่ากรรมวิธีการทานไส้อ่อนอีสานเนี่ย เขาจะไม่ย่างทิ้งไว้ค่ะ เหมือนว่าเขาจะมีเตาถ่านนะคะ ทำไปย่างไปค่ะ เพราะค่อยเองอ่ะ ค่อยก็เคยชิมอยู่ ค่อยก็ครั้งหนึ่ง เคยชิมครั้งหนึ่งก็อร่อย แต่จริงๆอ่ะ ค่อยไม่ได้ชอบเครื่องใน แต่ว่าค่อยลองเปิดใจชิม ก็รสชาติใช้ได้อยู่ค่ะ คราวนี้นะคะ ก็มีเมนูต่อไปค่ะ ร้านนี้นะคะ ขอบอกนะคะ ไม่ใช่จะมีแค่เมนูแซ่บๆ ส้มตำ เหลาเหลออะไรนะคะ เมนูไทยๆ ทางภาคกลางก็มีค่ะ อาหารไทยก็มี ก็เลยสั่งยำรวมมิตรมาค่ะ ยำรวมมิตรร้านนี้นะคะ ก็ขอบอกค่ะว่า เครื่องนะคะ โอเคมากเลยค่ะ วัตถุดิบก็ใช้ได้ คือกุ้งเนี่ยตัวใหญ่แล้วกรอบมากค่ะ คือปลาหมึกก็กรอบ คือเพื่อนทำเป็นนะคะ แล้วก็รสชาติแซ่บจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นมากค่ะ ยำรวมมิตรทะเลจานนี้นะคะ ราคา 150 บาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะลองรสชาติยำรวมมิตรแบบแซ่บๆนะคะ จานนี้ก็แนะนำค่ะ เพราะว่าเพิ่นน่ะ ทำรสชาติไม่ติดหวานค่ะ คือแซ่บจี๊ดจ๊าดคือพูดง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นกับแกล้มอ่ะตอนสังสรรค์เย็นๆกับเพื่อนเนี่ยน่าจะเหมาะค่ะ เพราะว่าแซ่บจริงค่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะว่า ยำรวมมิตรทะเลร้านเนี้ย150 บาทเนี่ยไม่แพงนะคะ เพราะว่า ถ้าดูจากปริมาณในจานนะคะ มีเยอะมาก แล้วเพื่อนๆทุกคนอยากจะบอกนะคะว่า กุ้งเนี่ย คือเด้งกรอบตัวใหญ่นะคะเหลือหางไว้นิดเดียวค่ะ ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น หอมหัวใหญ่ หรือว่าปลาหมึกอะไรเนี่ย เหมือนกับวิธีในการทำเนี่ยพ่อครัวนี่มีความชำนาญในการปรุงรสมากค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะบอกเพื่อนว่า ถ้าใครที่ชอบยำรวมมิตรทะเลแบบจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นนะคะ จานนี้แนะนำเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นอีกจานนะคะ คือวันนั้นน่ะ มีเพื่อนคนหนึ่งอ่ะ ไปด้วยกันค่ะ เพื่อนชอบทาน ปูอัดวาซาบินะคะ ปูอัดวาซาบินะคะ จานนี้นะคะ ราคา 80 บาทค่ะ ขอบอกนะคะ แซ่บคือกันค่ะ คือเป็นปูอัดยี่ห้อดีมากเลยนะคะ ก็คือเป็นปูอัดที่แบบว่า เป็นปูอัดที่ว่ามีส่วนผสมเยอะ มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เยอะนะคะ ไม่ค่อยมีแป้งค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตไหมคะว่าปูอัดบางยี่ห้อเนี่ย ถ้าเขาใส่แป้งเยอะเนี่ย มันจะไม่ได้รสชาติของเนื้อสัตว์ที่ว่าทำในปูอัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทาน ปูอัดนะคะ จานนี้ต้องลองค่ะ เพราะว่าเป็นปูอัดวาซาบิ 80 บาทนะคะ วาซาบิเขาก็เป็นวาซาบิสดนะคะ คือ รสชาติใช้ได้นะคะ คือเป็นวาซาบิที่ซื้อมาแล้วแบบใช้เกรดดีค่ะ คือถ้าคนทานวาซาบินะก็จะเข้าใจนะคะว่าวาซาบิที่รสชาติดีเนี่ย มันก็จะมีกลิ่นฉุนๆ อร่อยอร่อยแซ่บๆ เผ็ดนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็แวะมาได้นะคะที่ ร้านแซ่บๆริมหนอง จังหวัดนครสวรรค์นะคะ รับรองนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ เพราะว่าร้านนี้ เขามีทั้งเมนูอาหารไทย อาหารอีสานนะคะ ให้ลิ้มลองค่ะ ถ้าคนชอบอะไรรสชาติจี๊ดจ๊าดแซ่บลิ้นนะคะ ก็มาแวะได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามา ชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี